อันเดือกมาแล้ว
อ้ายเพิ่นน่ะบ่ ไปโทรมาเว้นนี่บ่ บ่ได้คุยกับเพิ่น
อยากนอน
มีแต่ให้แม่ให้คุยให้
อยากนอน อยากนอน
แล้วปานนั้นอยากได้ผู้บ่าวมันก็บ่ได้แล้วเนาะ ปานนั้นมันสิมีคนเอาอยู่บ่หัว มันก็บ่มี บ่ได้แล้วแบบนี้บ่คุย
นอนน่ะบ่ได้ขลองแน่หรอ นั่งแน่หรอ
เพิ่นเว้าน่ะบ่ บ่ได้ขะดองแล้วบัดนี้ แล้วปานนั้นว่าสิมีคนเอาอยู่บ่ว่า
เจ้าแน่มาเอาไปอยู่นำว่ะ นอนก็ได้ นอนก็เบิ่งเอาได้หรอ
เพิ่นว่าได้บาดนี้
เนาะ นอนหลายก็บ่ได้ขลองได้ มีแต่นอนน่ะ
<laughs> เอาเนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่โทรมาหยอกมาเล่นนำเนาะ คุยนำเพิ่นแหน่ เดี๋ยวเพิ่นอยากเว้านำ อยากฟังเสียงน้องมะนาว เพิ่นติดตามคลิปเจ้า ให้กำลังใจเจ้าตลอด แล้วว่าบ่มีไผ บ่ได้ว่าสิเป็นนางเอกได้บ่ว่า เป็นได้เนี่ยเนาะ ทาแล้วบ่ ครีมมื้อนี้ทาแล้วบ่ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตู้คำปันสุขก็มาแต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ย มาแต่หาครอบครัวทางสาวบัวเนาะ เพราะว่าพาอ้ายฮักไปลาไปบอกเพิ่นเนาะ ก็สิได้กลับต่างประเทศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พาลงไปหาครอบครัวน้องมีเนาะ บังเอิญลงไปก็เจอข่าวร้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบครัวน้องมี เอื้อยของน้องมีก็เกิดอาการช็อกพี่น้องเอ้ย ช็อกมันแดดฮ้อนเนาะ ถึงเข้า ICU เลยทีเดียว หรือว่าใส่ออกซิเจนเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยัง กะปลอดภัยแล้วพี่น้องเนาะ คืนสู่สภาพเดิมแล้ว และตู้คำกะมาหาน้องมะนาวมื้อนี้ ไป เข้าไป มากับตู้สีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลงมากับตู้สีคือเก่า ไป เข้าไปกันเลย สบายดีตู้
สบายดีเนาะ
ได้แล้ว เปิดกล้องแล้วนะ
ได้แล้ว ไป
ไป เข้าไปหาทางน้องเลยเนาะ <laughs> โอ้ เฮ็ดหยังเด้เนาะ ใช่ น้องมะนาวอยู่บ่นี่
อยู่บ่
ฮะ บ่อยู่จักเนาะ ไปใช้ได้ เอ้า อยู่นี่นี่เนาะ เอ้า สบายดี
สบายดี
เเป็นอะไร มาแต่ไสมื้อนี้
เฮาไปดินเฮือนเจ้า
ไปดินบ่ ไปตอนไหน
ไปตอนเว้นนี่
คือบ่เห็น
แม่จะทันมาวะ
ไปกับไผน่ะ
ไปผู้เดียว
ไปจักโมง
ไป 12 โมงเนี่ย
โอ้
โอ้ ความฮ้อนเลย
ช่วงแดดๆ ฮ้อนคักอีหลี
เนาะ พากันเฮ็ดหยังกิน
บ่มีแนวกินมื้อนี้
บ่ไปเฮือนอ้ายน่ะ
บ่ได้กินหยัง
เอาปีกก็ได้ไหม ไปนั่งนำนี่
บ่นั่งแล้ว ย่านเดินคือมื้อนั้นบ่นั่งนะ
บ่เดิน นั่งข้างนี้ก็นั่ง เดิน
ไปพากันบ่ได้เฮ็ดหยังกินบ่ บ่มีแนวกินทางนั้นกะติ
บ่มีแนวกิน
ฉิบหายแล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ตำบักหุ่งหั้นแหละติ อาหารหลักเนาะ
ลูกมาใช่
เว้าพื้นว่าจะมามีหั้นนะ ก็มีบักหุ่งเนาะ มีไผมาเล่นนำแน่มื้อนี้
บ่มีไผ
บ่มีบ่ ตู้เด่นบ่ได้มาบ่
มา
ฮะ คือว่าบ่มีไผ
<laughs> ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
มีไผอีหลี
เพราะว่าเห็นตู้เด่นลงคลิปหั้นนะ ลาวมาจักโมงมื้อน่
ะ ลาวมานะ มาหม่อง 3 โมง
ลาวเมือแล้ว
เมือแล้ว มากินนี่แล้วก็เมือละ ห้อยรถละ
ลาวมาถ่ายอีกบ่น่
ะ ถ่าย
บังกี้นี่
บัง 3 โมง 2 โมงครึ่งหั้นนะ
โอ้
2 โมงใกล้ 3 โมง
ลาวมา ลาวมาเทื่อเดียวก็เมือเลย
เมือ
แล้วหยังมาฝากแน่มื้อนี้
น้ำน่ะ น้ำปั่น
น้ำเป๊ปซี่ เพิ่นอยากลงพุงเด้ กินเป๊ปซี่
มันฮ้อนแล้วกันเขียดได้นี่
ไปบ่มื้อแลงนี่
เจ้าไปบ่
<laughs> ยังไหว ฟังเบิ่งก่อน
ฟังเบิ่งก่อน
ยังเมื่อยอยู่นะ
ยังเมื่อย เพราะว่าหาก็มาแต่เวียกนี่ พักเบิ่ง พักเบิ่ง พักผ่อนก่อน กับ
ไปบ่ไปได้ทางนั้นบัดนี้ มันไกล
สิเปลี่ยนทางไปแล้วบัดนี้
เปลี่ยนทางไป คันไปบัดนี้
ไปนายว่าสีลาด ตู้สีลาดบัดนี้ ตู้สี ตู้สี
ตู้สี
สิไปตูดตู้สีบัดนี้ หมากม่วง ม่วงสุกนะละลาย หมากมี่สุกก็มี
มีสุกมีติ
จะมื้อก่อนจั่งไป เดี๋ยวสิมาชวนดอก เอาน้องเตอไปนำ มันใกล้ๆ นี่ กะห้วย
มีเขียดบ่ทางนี้น่ะ
ห้วยหนึ่ง ห้วยหนึ่ง มี ต้องมี มีอยู่เนาะ เฮากั้นอยู่เนาะ
มี
บ่มีก็มา บ่มีก็ไปทางนั้น ไปทางนั้น
บ่มีเป็นหนองคือแบบทางนั้นนะ บ่มีหนองนะ
แต่ห้วยบ่
มีแต่ห้วย ทางห้วยหญ้า
เป็นฮ่องเนาะ
เป็นฮ่องไป
มันชุ่มอยู่บ่ล่ะ
จังว่านี่ หากเห็นเพิ่นก้านขึ้นมากินอยู่ มีอยู่
แม่น ต้องมีแหละเนาะ
ต้องมี นี่บ่
มีตัก กัน แม่น ขี้ฝุ่น
ฝุ่น
ยัง
สอบขี้ฝุ่น
งานค้างเลย เป็นงานค้างเลยว่าอยู่ ยังบ่ทันแล้วซ้ำนี่
ยังบ่แล้ว แต่ฝุ่นน้อยเดียวก็ตักบ่ได้ซ้ำติ
เป็นจั่งใดมันกระสอบเบิด
กระสอบกะเบิด เงินซื้อกระสอบกะเบิดพี่น้องเอ้ย เนาะ เงินซื้อกระสอบกะเบิด แฮงกะเบิด
มาอีกจักบ่ทัน 20 สอบนี่เนาะ ประมาณ 20
เบิด สอบ เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวกะมาคือเก่าเนาะ บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ยังมา ยังมาอยู่ ยังสิมาหาคือเก่า เพราะว่ายังเวียกยังหลาย กับพาอ้ายฮักเพิ่นไปเยี่ยมไปยามผู้คนที่เพิ่นซ่อยไว้เนาะ อีกมื้ออื่นเพิ่นก็เมือแล้ว มื้ออื่นนี่
เมือแล้ว
มื้ออื่นเพิ่นก็เมือแล้ว มื้ออื่นนี่ บอกน้องมะนาวหน่อยเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นขายหยังซั่นน่ะ
ปลา
ขายปลา ปลาน้ำคลอง ปลาหยัง ปลาหยัง โล 35 เออ
ขายปลา ขายปลา
โล 35 เนาะ
มันเป็นชื่อ
โลหนึ่ง
ปลาคองเพิ่นว่า
ประมาณ 10 โต
ประมาณนั้น
เนาะ
หลายตัวเนาะ
มันก็ได้ตัวน้อยตัวใหญ่ เงียบไปเติบหนึ่งพี่น้อง เพิ่นขายมาขายปลาเนาะ บ่แม่นคนบ้านเฮาดอกว่ะ
อ๋อ แม่น มาแต่ขายแต่อยู่คลองเนาะ
บ่แม่นคนบ้านเฮา
ปลาคลองนะ
โอ้ เจ็บท้องว่ะ
กินหยัง
จักข่อยกินหยัง
มะม่วง
เออ แม่นจัก มะม่วงเฮือนสาวบัวเนาะ
กินมะม่วงเฮือนสาวบัวเด้
แม่จะบ่ซื้อบ่
จักมันนะ บ่ซื้อบ่ปลานะ
บ่อยากปลาเรา
เรากินเรื่อยเลย
กินเรื่อยเลยเนาะ กินเรื่อย เอามาใช้กินเรื่อย
ซื้อมาแล้ว ซื้อมา
ปลาทูนะติ
ปลาทู ปลาอัน ปลากินหญ้า กินหญ้าก็เบิด
ปลาทู
ไปเฮือนตู้คำน่ะไปเฮ็ดหยังคะ
ไปนะ ไปนอนอยู่
นอนอยู่ <laughs> เออ บ่เห็นตู้คำแล้วก็นอนฮะ นอนได้จักคืนขึ้นมา
นอนไปรับอยู่แล้ว แต่แม่ไปนำมาเลย ออกมา มาไปซื้อเฝอต่อ
อยู่ซื้อเฝอใช่นะ
เหนือพุ้น
กินข้าวกับเฝอบ่เย็นนี่
บ่ได้กินกับข้าว กินนี่ดอก
กินแต่เฝอแน่เนาะ
กินแต่เฝอ
แซ่บอยู่บ่
ก็บ่แซ่บปานใด
ไปซื้อใช่
เพิ่นใส่หมูเลยจะน้ำมันหมู
อ๋อ ใส่ลูกชิ้น
เนื้อพุ้น
คือบอกเพิ่นว่าใส่เนื้อ
ใส่ชิ้นใส่เนื้อ
ใส่ชิ้นงัวชิ้นหยังใส่อยู่เนาะ นี่ใส่ชิ้นหมูแล้ว
บ่บอกเพิ่นเลย
หนึ่งอะ
บอกเพิ่นแล้ว เอากินมันบ่ได้
ชิ้นหมู
กินมันบ่ได้ โอ้ มันขายเป็นโลเนาะ เก็บสิเลยเนี่ย
เอ้า ถุง 20,000 ก็มีน่ะ มันจะคิดเท่าไหร่
ถุง 20,000 ก็มี แต่ถุงเท่าไหร่ มื้อไปใช้มื้อนี่
มื้อนี้ จังกลับไปนาจ้ะ
ฮะ
เดี๋ยวกลับไปนา
สิไปนาบ่
เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยว
สิไปจักโมง
ไป 7-8 โมงแหละ 8 โมง 9 โมง
เออ
ไปนอนอยู่นาแฮงฮ้อนแล้วเนาะ
ลมพัด ลมพัด มาเย็นก็แม่นเย็น แหมอยู่
อยู่นาน่ะบ่
เอ
อ
ຮ້ອນ ຮ້ອນແຮງ ແຮງແດດ.
ຂ້ອຍຊິໄດ້ຄຸຍກັບນ້ອງມະນາວຖ້າເດີ.
ໄປທາງໃດ?
ຂ້ອຍເຈັບທ້ອງ ຂໍເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນເດີ.
ທ້ອງແຮງ.
ນັ່ງຄຸຍກັບນ້ອງມະນາວຖ້າ. ເອົາ
ມີຊິເບິ່ງບໍ່?
ໂດຍ ຝາກກ້ອງນຳເນາະ. ຈັກໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ດຽວຊິຄຸຍນຳຕູ້ ເອີຍ ນຳນີ້ ນ້ອງມະນາວ. ມີຫຍັງຊະ ກິນແລງຍັງບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ມີແນວກິນ ກິນຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວຫຍັງໄປແລ້ວ.
ຕົ້ມແຈ່ວ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ຈ້ຳແຈ່ວ.
ມີໜໍ່ໄມ້ຢູ່. ຈ້ຳແຈ່ວກໍແຊບເດ້. ແກງເອົາເອີຍ ມັນຈັ່ງໄດ້ນະ.
ແກງເລື້ອຍເດ້.
ແກງໃສ່ຂຽດນ້ອຍ ແຊບຄືກັນນະ. ເຫັນແມ່ລາວແກງໃສ່ຂຽດນ້ອຍກໍແຊບຄືກັນ. ນະ ວ່າງອີກຈັກມື້ສອງມື້ກ່ອນ. ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກກໍໄປ ພາກັນໄປ ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ຊ່ວງນີ້ເດີນທາງໄກເມື່ອຍແຮງ. ພາກັນເດີນທາງໄກແລ້ວເມື່ອຍແຮງ. ໄປທາງໃດ ມາກະຊ່ຳນີ້ ພາກັນມາແລ້ວກະເມື່ອຍບັດນີ້. ຢາກນອນພັກຜ່ອນນະ. ບາງທີກະຟັງເບິ່ງ. ມີກະສອບເບິດຕິ ຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ຫາຍຕໍ່ບໍ່?
30 ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ.
ໃສ?
ເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຖົງຢາງເນາະ.
ອໍ ໂອ້ຍ ລາວໄປຂາຍຈັກໜ້ອຍກໍເບິດໄດ້ ຂຶ້ນໄປນັ້ນ. ລາວມາແຕ່ທາງບ້ານນີ້ພີ້ໄດ້ ມາສົ່ງພີ້ໄດ້ເນາະ. ລາວລັດອອກມາທາງນີ້ເລີຍ. ປານ້ຳຂອງມາຂາຍ ຂາຍແບບອຶດແນວກິນຍາມນີ້ຂາຍດີຢູ່ດອກ. ໄປຫາຊື້ຕາມຮ້ານເອົາ ບໍ່ມີແນວກິນເລີຍ. ຮ້ານປີ້ງໄກ່.
ປີ້ງໄກ່ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງເລີຍ ປີ້ງໄກ່.
ປີ້ງໄກ່ນະ ມັນເປັນແນວໃດ?
ມັນມັນ ປີ້ງໄກ່ນະ.
ເອົາ ປີ້ງອັນນັ້ນເດ້ ປີ້ງຫົວໃຈໄກ່ນະ.
ບໍ່ຊື້.
ຫົວໃຈໄກ່ກໍມີ ປີ້ງຕັບກໍມີ ໄຂ່ລູກກໍມີ. ເຄີຍກິນຢູ່ບໍ່ໄຂ່ລູກກະ?
ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງ.
ຈົນລືມຕິ. ຮ້ານລາວບໍ່ໄດ້ເຄີຍຊື້ກິນຈັກເທື່ອບໍ່ ຮ້ານນີ້?
ຊື້ຢູ່ ຫາກບໍ່ໄດ້ຊື້ເລື້ອຍປານໃດ.
ດົນໆຊື້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ. ໄປມື້ໜ້າກໍໄປແຕ່ຕອນເຊົ້າໆຢູ່ແລ້ວເນາະ. ສວຍໆຈັກໜ່ອຍເຂົ້າມາຄືເກົ່າ ແດດ.
ຂາຍໄກເນາະ.
ໄປໄກເດ້ ມັນຫຼາຍບໍ່ ທາງນັ້ນເຂົາກໍມີຫຼາຍ. ປາເຂົາດູດນ້ຳບໍ່ຈັກ ຫຼືວ່າ
ແມ່ນແລ້ວ
ຈຶ່ງໄດ້ຫຼາຍເນາະ. ໝູປາມັນຕາຍແດດບໍ່? ມີຢູ່ປາຕາຍແດດ. <laughs> ມັນຮ້ອນເນາະ ປາຕາຍແດດຮ້ອນ ເຂົາເກັບມາຂາຍບາດ ມີຈັກ. ຢ້ານວ່າເປັນແບບນັ້ນ ເຫັນໃນຮູບໃນຫຍັງກໍເຫັນຢູ່ແລ້ວໃນເຟສນະ ປາຕາຍແດດ. ຜັກນານາຕາຍເບິດແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້?
ເບິດແລ້ວ ບໍ່ມີເຫຼືອຫຍັງ.
ເຫຼືອຫຍັງ? ງົວເຂົ້າ
ງົວເຂົ້າ
ປ່ອຍເລີຍ
ຕາຍ. ຕາຍໄປແລ້ວ ຍຸບລົງ.
ມັນແດດໂພດເນາະ. ແດດໂພດ ຄັນຊິຄົວກໍຄົວບໍ່ເປັນດອກ. ແດດໂພດ ມັນຕ້ອງຝົນຕົກເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອໄປຊະ ໃຫ້ດິນຊຸ່ມຄັກ ຈັ່ງໄປປູກມັນ. ຖ້າໄປຄົວຍາມນີ້ຄົວບໍ່ໄດ້ດອກ ຄັນບໍ່ແມ່ນໃຊ້ໄດເອົາເນາະ. ໃຊ້ໄດຫົດເຊົ້າແລງ ເຊົ້າແລງຄັກຢູ່ ມາເປີດ
ຊຸ່ມແລ້ວເນາະ.
ຖ້າຍອມມາບໍ່ລອດ ປູກຫຍັງກໍບໍ່ລອດ ໃສ່ກອກປູກແລ້ວບໍ່ລອດ. ຕູ້ຄຳກໍເຈັບທ້ອງແລ້ວຕິ. ໄປບ້ານນ້ອງມີນີ້ ພາໄປກິນສົ້ມ. ເຄີຍໄປບໍ່?
ເຄີຍໄປ.
ແມ່ເພິ່ນພາໄປດຸ ຍັງບໍ່ເຄີຍໄປເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດຕູ້ ເປັນຕາລອດຢູ່ບໍ່?
ເຊື່ອເນາະ ກິນເຈັບທ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈັບທ້ອງແຮງ ເຈັບທ້ອງ.
ກິນສົ້ມຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ກິນເຮືອນສາວບົວນີ້.
ບົວໃຊ່ ບົວອັນ ບົວໃຊ່ນະ.
ຈັກລະບໍ່?
ບໍ່ຈັກດອກ.
ຈັກດອກຜູ້ ລາວຢູ່ໄກ. ລາວຢູ່ທາງບ້ານໜອງແງວຜູ້. ເນາະ ມາຢູ່ໃກ້ເດ້.
ເຈົ້າມ່ວງມາບໍ່?
ເອື້ອຍຈະເຮັດສົ້ມບໍ່ໄດ້ ປາໄປແລ້ວປານະ.
ໄປແລ້ວ.
ໂອ້ຍເນາະ ເອື້ອຍຈະວ່າຊື້ມາປີ້ງແດ່ວ່າຊັ້ນ ທັກມາຊ້າແທ້. ບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ທັນແລ້ວ ເຈົ້າບໍ່ຊື້ກີ້ນີ້.
ເອົ້າ ບໍ່ຮູ້ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ເອົາເດ້ຊະ.
30 ພັນເຄິ່ງຢ່າງ
ນະ. ອໍ ເຫັນແລ້ວ
ເຫັນໄດ້ເຄິ່ງຢ່າງເນາະ.
ຫຼາຍຢູ່ເດ້.
ເຈົ້າຍັງຕາມໄປ ເພິ່ນບໍ່ໄປຮອດໃສດອກ.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍ
ມັນກໍເບິດແລ້ວ
ເບິດແລ້ວເນາະ.
ເບິດກະບໍ່ເອົາ. ຫາກບໍ່ເບິດງ່າຍດອກ ຍັງຫຼາຍຢູ່ເບິ່ງ.
ລາວວ່າບໍ່ມີແນວກິນຢູ່ຕິ.
แต่ว่ามีแนวกินอยู่ ปลามาแกงมาปิ้งดู แล้วบัดข้อยถามว่าเอาบ่ คือบ่ตอบว่ะ หายกันอีกเมื่อกี้ หายกัน บ่มีแนวกิน เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
แบตเตอรี่ต่ำเกินไป
ยังตู้แบตเจ้าสิเบิดแล้ว
แบตสิเบิดแล้ว
เอาแล้วบัดนี้เนาะ เอาอีกจักหน่อยหนึ่ง
เนาะ
แล้วจะมื้อจะมาเฮ็ดหาขี้ฝุ่นให้มันแล้วก่อน
ซื้อกระสอบมา
แม่น ให้ว่าตู้ศิลามาให้นำ จั่งแล้วไว <laughs> เนาะ น้องมะนาวเนาะ
ประมาณนี้ 20 กว่าสอบก็เบิดแล้ว
แม่น อีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ ได้ทั้งสองตาสามตา บ่ได้ใส่
โอ้ พู้นแหละ หลายเติบ
บ่ได้ใส่
ยังนะ แค่ยังเมื่อกี้
หาวนอน
ลืมปิดปากเลยติ ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ 40 องศา 41 องศา พิลึก ความฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันพิลึกพิลั่นดิ คนเป็นวินก็มีมื้อนี้
ไผเป็นวิน
คนซอกแดด
ครอบครัวน้องมี
ครับ บ่ได้
กะบ่ได้ถึงว่าขั้นอันตรายเนาะ เพิ่นเอาทัน
เอาทัน
เป็นเอื้อยของน้องมีเนาะเจ้าเนาะ ไปก็ได้รับ เพิ่นฮ้อน แล้วเจ้าก็อย่าไปตากแดดหลายเด้อ ซอกได้ฮ้อน
ซอกแบบไปเอาข้าวเย็นบาดเดียว
แม่น แบบฮ้อน อันตราย ฮ้อนแล้วเข้าไปเย็นบาดเดียวแล้วมันกึบแล้วเนาะ มันปรับ เขาต้องลูบน้ำเย็นก่อนจั่งเข้าไปหั้นนะ แต่อีบาปเราอยู่ แต่ก็ดีแล้ว เราเซาแล้วล่ะ เรา
ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้ว
เออ เอาทัน
บ่ได้เป็นหยังหลาย แค่นั้น แต่ว่าเอาทัน ช่วยเพิ่นทัน เป็นจั่งใด เพิ่นบ่ได้โทรมาเล่นนำบ่มื้อนี้
ไผ
อ้ายใส่หมวกหั้นแหล้ว
บ่โทร
แม่จากอเมริกาเด้ แม่ฮักเด้
บ่ได้โทรสบอย
ช่วงนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกแล้วช่วง กำลัง
ตอนค่ำบ่
แจ้งแล้วเนาะ
ก่อนแจ้งแล้วเนาะ
ก่อนแจ้งแล้วเพิ่นสิออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะบาดนี้ เฮาก็สิฮอดเวลานอนเฮาแล้วบาดนี้ เพิ่นโทรมาคุยกับเพิ่นเด้อ คุยกับเพิ่นโลด
เด็กคนใดก็คุยดิ
เพิ่นโทรมาเล่นนำ บ่เดิกดอกส่วนมาก เพราะว่าน้องมะนาวนอนเดิกอยู่แล้วเนาะ
เบิ่งหนัง
หนังหยัง หนังแบ บใดน่ะ
หนัง
หนังการ์ตูนบ่ โดเรมอน
บ่
เออ
หนังคนนี่แล้ว คนนี่แล้วเนี่ย
หนังคนนี่
เดี๋ยวนี้บ่ หนังนี่บ่
เออ ก็หนัง <laughs> โอ้ย เออ หนังละครเนาะเออ
หนังละคร
ละคร เรื่องหยังเบิ่งน่ะ ฮู้อยู่บ่
บักเบียร์ให้ดีหนัง
ฮะ
เบียร์
บักเบียร์
แต่ว่า
เบียร์ใช้บัตร
เบียร์สุกลวัฒน์เลยบ่
เบียร์ดีหนังอันน่ะ โกอีเกิ้งเพิ่นนะ
เอาเวีย
เวีย
เวีย สุกลวัฒน์ เออ บ่แม่นวิ เออ โคกอีเกิ้งบ่ ชื่อเรื่องโคกอีเกิ้ง <laughs> อันนี้โคกหยังซะนี่นะ
อันนี้โคกใหญ่อันนี้
โคกใหญ่บ่นี่นะ โคกใหญ่ เออ นั่นโคกอีเกิ้ง ม่วนบ่
ม่วนอยู่
อันนี้เรื่องหยัง หมอเบียร์เพิ่นมาเล่นใหม่ในเรื่องหยังก่อนนี่
อันเก่า
โคกอีเกิ้ง เอ้า เออ แบบสายช่องอื่นบ่
ຈັ່ງວ່າ.
ຊ່ອງ 7 ຄືເກົ່າ.
ມາຫຼິ້ນໃໝ່ເນາະ.
ມາຫຼິ້ນແບບເກົ່າ.
ມ່ວນຢູ່ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງນະ?
ກໍມ່ວນຢູ່.
ເວຍ ສຸກົນລະວັດຫຼິ້ນເປັນພະເອກບໍ່? ຂອງເກິ່ງຕິ. ມ່ວນ ມ່ວນ ມ່ວນ. ຫັ້ນແຫຼະ ຍາມມານີ້ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າເປັນນາງເອກນີ້ ຊິເປັນຢູ່ບໍ່?
ມັນບໍ່ຄືນາງເອກນະ.
ເອີ.
ມັນງາມຄືນາງເອກນະ.
ຫ້ວຍ ກໍເຮັດໃຫ້ມັນຄືນາງເອກແລ້ວເນາະ. ເອີ.
ເບິ່ງຄືໃນໜັງເນາະ.
<laughs> ຍາມນານີ້ແຫຼະນີ້ ເຮັດນານີ້ ຂ້ອຍຊິໃຫ້ເຈົ້າເປັນນາງເອກ. ພະເອກຫາໄປກໍເປັນພະເອກໃຫ້ເນາະ ມາໄຖນາໃຫ້ນີ້. ມີເນາະ ຕ້ອງມີ ມີນາງເອກຕ້ອງມີພະເອກ. ໂລກາກໍເກັ່ງນາງເອກ ດຳນາກໍເກັ່ງ ແມ່ນບໍ່?
ດຳພໍໄດ້ຢູ່.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນວ່ານອນເກັ່ງແລ້ວບໍ່ເອົາໄດ໋. ນາງເອກນອນເກັ່ງບໍ່ເອົາໄດ໋ ເຂົາບໍ່ເອົາເປັນນາງເອກໄດ໋. ຕ້ອງພັກຜ່ອນຢູ່ ກໍພັກຜ່ອນຢູ່ ນອນກໍເນາະ ພັກຜ່ອນນຳ ເມື່ອຍກະ ເມື່ອເຮົານັ້ນກະ ໃຜໂທມານະ? ອ້າຍເພິ່ນນະບໍ່? ໄປໂທມາເວັນນີ້ບໍ່? ໄປຄຸຍກັບເພິ່ນ.
ຢາກນອນ.
ມີແຕ່ໃຫ້ແມ່ໃຫ້ຄຸຍໃຫ້.
ເອີ ນອນ ນອນ.
ແລ້ວປານນັ້ນຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ເອີ ປານນັ້ນວ່າຊິມີຄົນເອົາຢູ່ບໍ່ຫົວ ມັນກໍບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວແບບນີ້ ບໍ່ຄຸຍ.
ນອນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຂະດອງແນ່ລະ.
ເພິ່ນເວົ້ານະບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຂະດອງແລ້ວບາດນີ້ ແລ້ວປານນັ້ນວ່າຊິມີຄົນເອົາຢູ່ບໍ່ວ່າ.
ເຈົ້າແນ່ມາເອົາໄປຢູ່ນຳວ່າ ນອນກໍໄດ້ ນອນກໍເບິ່ງເອົາໄດ້.
ເພິ່ນວ່າແນວບາດນີ້?
ເນາະ ນອນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ຂະດອງແລ້ວ ມີແຕ່ນອນ.
ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເບາະໂທມາຫຍອກມາຫຼິ້ນນຳເນາະ. ຄຸຍນຳເພິ່ນແດ່. ດຽວເພິ່ນຢາກເວົ້ານຳ ຢາກຟັງສຽງນ້ອງມະນາວ ເພິ່ນຕິດຕາມຄລິບເຈົ້າ ໃຫ້ກຳລັງໃຈເຈົ້າຕະຫຼອດ. ແລ້ວວ່າບໍ່ມີໃຜ ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິເປັນນາງເອກໄດ້ບໍ່ວ່າ ເປັນໄດ້ເດ້ເນາະ. ທາແລ້ວບໍ່ ຄຣີມມື້ນີ້ທາແລ້ວບໍ່? ເປັນຈັ່ງໃດຄືບໍ່ທາ? ມັນຮ້ອນແຮງ.
ຮ້ອນ. ທາກັດໜ້າ.
ກັດໜ້າບໍ່?
ທາຕອນນອນບໍ່?
ແຫະ ທາກ່ອນນອນ ທາກັນແດດແດ່ເນາະ. ໄປທາງໃດເດ້? ເອີ ຖືຢູ່ຮົ່ມເນາະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ກາງແດດ. ຖືໄປຢູ່ຮົ່ມນະ ຫາບໍ່ໄດ້ກາງ ຖືໄປຊື່ໆ.
ຊັ້ນຊິວ່າຖືວະ.
ໂອ້ ຖືຮົ່ມ.
ຖືຮົ່ມ.
ແຕ່ຈັກຮົ່ມ ຮົ່ມຮູ້ ຖືຮົ່ມ.
ແດດອ່ອນໄດ້ມາວານນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ກາງ.
ບໍ່ໄດ້ບໍ່ກາງເນາະ. ແດດອ່ອນແຫຼະເນາະ. ເອີ ເປັນຫຍັງ ຖືໄວ້ເທື່ອຝົນຕົກເນາະ. ເທື່ອຝົນຕົກ
ຍາມຝົນຜູ້ໃດຈຳເປັນເນາະ.
ແມ່ນ. <laughs> ໃສ່ມຸ້ງແມ່ບາດນີ້.
เห็นบ่ อ้ายพาใส่ ใส่หมู่เห็นแต่ตา <laughs> เอ้าเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาหยอกน้องมะนาวเนาะ มาให้กำลังใจนำ ถามน้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตู้คำก็สิได้ขอตัวจบอำลาพาจาก สิได้ไปตามรถขายปลาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ที่นี่บ่ซื้อเนาะ 30,000 เคิ่งยางหนึ่ง
บ่ เห็นบ่
เห็น เราหิ้วเมือเคิ่งยาง
ก็หลายติ
เราซื้อหลายจักแหละ เฮาบ่ได้จะไปใกล้
จะไปซื้อ 2 โลเนาะ
2 โลจัก
ทำไมเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง น้อยหลายก็ส่ำเพิ่นขายได้ ส่ำเฮาซื้อได้ เพราะว่ากว่าเพิ่นที่เขามาขายอยู่พี้ก็ต้องใช้น้ำมันมา
ไป
เฮาก็บ่ได้ออกตลาดอีกเนาะ แม่น มาส่งฮอดเฮือนฮอดซาน อีกอย่างเป็นปลาน้ำคลองอีกเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
เพิ่นไปซื้อต่อมา หรือว่าเพิ่นไปตึกมาขายเอง เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นมาส่งฮอดเฮือนแล้ว เฮาก็ต่อรถ เฮาสามารถต่อเพิ่นลดให้เฮาก็เอา บ่ลดให้ก็เอาคือเก่า แต่เฮาเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมีการต่อการเว้าต่อรองเนาะ
แม่น
แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นบ่ลดเฮาก็เอาคือเก่า เฮาอยากได้เด้ เฮาไปหาบ่ได้เด้ซะ แบบเขียดแล้ว เนาะ
เขียดก็ซื้อกิน ก้านไปก้านมื้อนั้นก็แกงมาเดียวแล้วก็ซื้อกินอีก
ไปก้านก็เมื่อยๆ เนาะ เห็นบ่ เพื่อสิคุบได้เนาะ ถ้าเพิ่นมาขายก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ
เพื่อสิเก็บได้เนาะ เขียดน้อย
เพื่อสิเก็บได้ เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย การค้าการขายก็คือสิประมาณนี้เนาะ ตู้คำก็สิได้ขอตัวจบคลิปหม่องนี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ เนาะ โดยตู้เอ้ย ตู้คำก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เป็นกำลังใจให้น้องมะนาวเนาะ ไป
สบายดี
สบายดีเด้อเนาะ บอกกันได้ดุกนะ
บอกกันได้ บอกกันได้ทางนี้
<laughs> มื้อนั้นเกือบหงายหลังเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งนี่ อยากเหาะอยากแดดช่องเลยเนาะ เนี่ย ตอนเช้าพี่ต้องมากลางพี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง